คลิปนี้มีคำหยาบคายเล็กน้อยเพื่ออรรถรสในการเล่า ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำ
เคยเกือบโดนโกงของยังไม่ถึงไทยมั่วมากเขาโดนอะไรกันเยอะแยะขนาดเนี้ยคือนางอ่านแต่นางไม่ตอบ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Geeker Story อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่กิ๊กได้รีวิวน้องกระเป๋า ชาแนล ไปเมื่อวันก่อนใช่ปะกิ๊กก็เพิ่งแบบนึกอะไรบางอย่างออกกิ๊กก็มีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีนะคะ ก็คือเคยเกือบโดนโกงอะทุกคน ซึ่งเป็นเงินแบบค่อนข้างเยอะหลักแสนหลักแสนจากร้านกระเป๋าแบรนด์เนมใน IG ร้านหนึ่งที่เขาอะน่าเชื่อถือมากๆ ฟังให้ดีๆนะทุกคน เขาน่าเชื่อถือมาก เพราะอะไร 1 ผู้ติดตามเขาอะหลักแสนเยอะมากๆ 2 มีรีวิวจากดาราค่อนข้างน่าเชื่อถือ 3 มีสื่อไปสัมภาษณ์นู่นนี่นั่น 4 ก็คือที่สำคัญมากๆ อันเนี้ยที่ทำให้กิ๊กตัดสินใจซื้อกับเขาอะเพราะว่าเขามีหน้าร้านเว้ยทุกคน ฟังจากทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันดูไม่น่าที่เขาจะโกงเราได้เลยใช่ปะก็เดี๋ยวกิ๊กอาจจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่ากิ๊กเกือบโดนโกงได้ยังไง คือเรื่องของเรื่องอะอยู่ๆก็เกิดอยากได้กระเป๋าชาแนลรุ่นคลาสสิกช่วงที่กิ๊กอยากได้อะมันหาซื้อยากมาก เพราะว่ามันเป็นช่วงต้นๆที่เขาเริ่มประกาศโควิดกันแล้วแบบห้างเฮิ่งมันก็เริ่มปิดแล้วอะทุกคนช็อปเชิบอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูไปลองไปซื้อไปอะไรไม่ได้แล้ว ความที่อยากได้กระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะได้ ไปถามไอ้ร้านที่แบบซื้อกระเป๋ากับเขาประจำอะช่วงนั้นเขาก็ไม่มีน้องชาแนลแบบพร้อมส่งนะคะ ไปไถดูร้านอื่นบ้างร้านนู้นบ้างร้านนี้บ้างนะคะทุกคนซึ่งมีอยู่ร้านนึงที่กิ๊กอะตามเขาอยู่ตลอด แต่ไม่เคยซื้อนะ ก็เห็นว่าเขาอะอัปเดตทุกวันลงรูปทุกวันอัปเดต LINE แอดแทบจะวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ละรูปเขาอะก็ไม่มีคอมเมนต์เชิงลบคอมเมนต์ในทางเสียหายๆหรือไปดูรูปที่คนแท็กเขามา ก็ไม่มีอะไรที่มันแบบมีคนมาด่าร้านเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีกิ๊กก็รู้สึกว่าร้านเนี้ยค่อนข้างน่าเชื่อถือพอสมควร หลังจากไปแบบ search ดูนู่นดูนี่ดูนั่นน่ะก็เห็นว่าร้านเขาอะมีสื่อมาขอสัมภาษณ์มีหน้าร้านตัวเจ้าของเองอะเอาหน้าเขาอะไปออกสื่อเลยอะทุกคนนึกออกปะกิ๊กก็เลยยิ่งรู้สึกว่าเขาคงไม่โกงเราหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วบังเอิญวันดีคืนดีอาจจะเป็นแบบ ความซวยที่แบบเข้ามาประจวบเหมาะนะคะ มันอัปเดต LINE แอดเด้งขึ้นมา ว่ามีน้องกระเป๋า chanelclassic ปีตึ๊ดๆๆคือโฮโลตึ๊ดๆๆแล้วก็ ราคาเท่าเนี้ยซึ่งมันถูกกว่าท้องตลาดมากๆเว้ยทุกคน ช่วงนั้นกิ๊กดูราคาอยู่ตลอด กิ๊กจะรู้ว่าราคาร้านหิ้วเท่าไหร่ ราคาช็อปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่อีร้านเนี้ยราคามันถูกกว่าปกติพอสมควร กิ๊กก็เลยทักไปถาม พอเหมือนเห็นปุ๊บกิ๊กก็ทักไปถามเลยด้วยความที่กำลังอยากได้ว่าแบบทำไมราคามันถึงถูกเหรอคะเขาตอบกิ๊กมาว่าของติดศูนย์อยู่ที่ประเทศตึ๊ดๆๆเอาง่ายๆว่าถ้ากิ๊กจ่ายตังค์ไปให้เขากิ๊กจะไม่ได้ของเลยนะกิ๊กก็ต้องเหมือนแบบรอของเข้ามาเพราะว่ามันเป็นเหมือนของใหม่ที่ไม่ผ่านตม.และตอนนี้กำลังจะเอาออกมาจากตม.นู่นนี่นั่นคือ มันค่อนข้างมี story เอาง่ายๆว่าทำไมมันถึงถูกนะคะ ซึ่ง story เขาอะก็ค่อนข้างน่าเชื่อถือไปอีก กิ๊กก็อ่ะโอเคได้ ก็ซื้อโอนตัง กิ๊กถามเขาด้วยนะว่ามัดจำก่อนหรือจ่ายเต็ม เพราะว่ามันจะยังไม่ได้กระเป๋าไง เขาตอบมาว่ากิ๊กต้องจ่ายเต็ม
ต้องจ่ายเต็ม
ซึ่งกิ๊กก็แบบโอเคได้จ่ายเต็ม เพราะว่าราคามันถูก กิ๊กก็จ่ายไปเลยจ้ะ เต็มจำนวน แล้วทีนี้จะเล่าเรื่องจากในไลน์ ที่คุยกับเขาอย่างทุกคน คือกิ๊กอะไม่ได้เอาเรื่องมาแบบมาโม้มาพูดลอยๆหรืออะไร กิ๊กมีหลักฐานมีแชทมีอะไรทุกอย่างนะคะ หลังจากที่กิ๊กโอนเงินไปเสร็จอะทุกคน กิ๊กก็ ถามเขาไปว่า 24 นี้คือส่งแมสได้เลยใช่ไหมคะ ฟังดีๆนะทุกคน กิ๊กถามเขาย้ำว่า 24 นี้คือส่งแมสได้เลยใช่ไหมคะ เขาตอบว่าใช่ค่ะ อ่ะ กิ๊กก็โอเค กิ๊กตอบไปอีกว่า หรืออาจจะไปรับหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวบอกอีกทีค่ะ เขาตอบกลับมาว่า อ๋อ ช่วงนี้หน้าร้านปิดเนื่องจากโควิด พนักงานทำงานจากที่บ้านค่ะ มีเหตุผล มีเหตุผลปะ ฟังดูมีเหตุผล กิ๊กก็เลยแบบ อ๋อ โอเค นางก็บอกว่าส่งเป็นแมสแทนนะคะ กิ๊กก็บอกว่าได้ค่ะ ตามนั้นเลย ก่อนจะจบบทสนทนากัน นางมีความจะแบบ เดี๋ยวฝากเจลล้างมือไปให้ด้วยนะคะ นู่นนี่ กิ๊กก็แบบ โอเค ขอบคุณมากค่ะ ก็จบไปเว้ย ผ่านมาเรื่อยๆ กิ๊กก็รอของมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงวันที่นางนัดว่านางจะส่งให้ ย้ำว่าส่งให้เรานะทุกคน ก็คือวันที่ 24 พอถึงวันที่ 24 เวลาประมาณ 9 โมงเช้า กิ๊กก็ทักไปถามนางว่า สวัสดีค่ะ แมสมากี่โมงเหรอคะ นางตอบกลับมาว่าอะไรรู้ปะ ของยังไม่ถึงไทยนะคะ กิ๊กก็เลยตอบกลับไปว่า อ้าว เห็นตอนแรกแจ้งว่าส่งได้ 24 นี้เลยอะค่ะ เขาบอกว่าคนหิ้วแจ้งว่าถึงไทย 24 แต่นี่เพิ่งจะเช้านะคะ เขายังไม่ถึงไทยค่ะ ไลน์ไปถามให้แล้วว่าจะถึงกี่โมง คือเหมือนที่เราทักไปถามเขาอะ กลายเป็นความผิดเราเฉยเลยเว้ยที่แบบทักไปถาม เพราะว่า ไอ้คนหิ้วยังมาไม่ถึงไทย งงปะ ทั้งๆที่แบบตอนโอนตังจ่ายตังกันรับตังกันเรียบร้อยนางบอกว่านางจะส่งแมสให้เราวันที่ 24 เราไม่สนใจแล้วว่าคุณจะมาถึงวันไหน ของมันต้องมาถึงก่อนวันที่ 24 ทุกคนนึกออกปะ แต่พอมาถึงวันที่ 24 ปุ๊บ นางดันบอกเราว่าของยังมาไม่ถึงไทย กิ๊กก็เลยแคปหน้าจอที่คุยกับนางอะว่านางจะส่งของให้เราวันที่ 24 อะไปให้นางดู แล้วกิ๊กก็เลยพิมพ์ไปว่าตอนแรกแจ้งว่าส่ง 24 ไม่ได้แจ้งว่าถึงไทย 24 นะคะ กิ๊กก็ไม่ทราบอะค่ะว่ามันอะไรยังไง ถึงวันที่ 24 ก็เลยมาถามดูเฉยๆ ก็ตามนั้นเลยค่ะ ไม่ได้รีบ แค่มาสอบถามดู นางพิมพ์ตอบกลับมาว่าไลน์ไปถามฮันเตอร์ให้แล้วนะคะ พอดีช่วงนี้ของเข้าไทยยากมากๆเลย แต่เขานัดว่าบินเข้าไทย 24 ฟังให้ดีๆนะทุกคน มันบอกอีกแล้วว่าบินเข้าไทยวันที่ 24 ถ้าบินเข้าไทยวันที่ 24 มันควรมาถึงไม่เกินแบบ 25 26 อะไรไม่เกินเนี้ย กิ๊กก็เลยบอกว่าขอบคุณค่ะ แต่ไม่ได้เร่งนะคะ เพราะเห็นว่าวันนี้วันที่ 24 แล้ว ผ่านมาจนถึงวันที่ 25 คือกิ๊กอะเข้าใจว่าถ้ามันมาถึงวันที่ 24 25 คนมันก็ต้องมาถึงแล้วใช่ปะ ของมันก็ควรจะมาถึงเราแล้ว เลยถามไปว่าเป็นยังไงบ้างคะ นางบอกว่าคุณกิ๊กคะ ของกำลังถูกส่งมาที่ไทยนะคะ อาจจะล่าช้านิดนึงเพราะโควิดรออีกนิดนึงนะคะ
แล้วเมื่อวานบอกกูว่าอะไรของจะมาถึงวันที่24อะเข้าใจป่ะทุกคน
ยุบหนอพองหนอ
ขอโทษนะคะ อารมณ์มันขึ้นอะพอพูดถึงเหตุการณ์นั้นมันก็จะแบบความมึงกูก็จะเกิดขึ้น เมื่อวานยังคุยกันอยู่เลยว่า บินเข้าไทยอ่ะมาถึงแล้ววันที่24พอวันที่25ทักไปถามเอาอีกแล้วบอกว่าของกำลังถูกส่งมาที่ไทยตอบอย่างนี้หลายคนจนมันเบลอหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแบบพูดมั่วซั่วไปหมดเลยอาจจะล่าช้านิดนึงนะคะเพราะโควิดรอนิดนึงนะคะกิ๊กก็เลยแบบด้วยความที่ยังใจเย็นอยู่คือลึกๆยังคิดว่ายังไงนางก็ไม่โกงอ่ะทุกคนด้วยความที่แบบโปรไฟล์นางค่อนข้างดีนึกออกปะเลยพิมพ์ไปว่าค่ะพอจะแจ้งวันที่ได้ไหมคะกิ๊กจะได้ไม่ต้องเข้ามาตามบ่อยๆค่ะนางบอกว่าไม่เกินวันที่4เมษายนค่ะคุณกิ๊ก4เมษากิ๊กก็เลยพิมพ์ไปว่าวันที่4ไม่น่าใช่แล้วอะค่ะมันนานไปถ้าบิน24ถ้าบิน24ของจะมาถึงตั้งวันที่4ได้ไงเข้าใจปะ ก็เลยบอกว่าถ้าวันที่4อะกิ๊กไม่ได้กระเป๋าอะหรือกิ๊กไม่ได้เงินคืนกิ๊กขอแจ้งความและให้ทนายดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะนางก็พิมพ์มาอีกของติดศูนย์ที่ดูไบค่ะ งงปะเมื่อวานยังบอกอยู่เลยว่าเพิ่งบินมาถึงวันที่24วันนี้มาบอกอีกแล้วว่าของติดศูนย์อยู่ที่ดูไบแบบมั่วมากเลอะเทอะมากเอาออกมาแล้วรอแอร์บินกลับไทยค่ะก็เลยบอกว่ายังไงก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าวันที่4ไม่ได้ของกิ๊กขอเงินคืนนะคะเพราะไม่ได้สินค้าตามที่ตกลงนางพิมพ์กลับมาว่ารับทราบค่ะพอวันที่16กิ๊กอะก็พิมพ์ไปอีกว่ากิ๊กขอเงินคืนได้ไหมคะเพราะเพื่อนที่เป็นแอร์อยู่ที่ดูไบบอกว่าตอนนี้ flight บินกลับไทยไม่มีเลยค่ะเลื่อนหมดแบบไม่มีกำหนดแล้ววันที่4ก็ไม่น่าทันคือเรื่องของเรื่องอะกิ๊กก็ให้เหมือนเพื่อนของเพื่อนไปถามสอบถามแอร์หรืออะไรที่เขา base อยู่ดูไบอะเขาก็ยังแบบไม่สามารถกลับบ้านได้ทุกคนเพราะว่ามันไม่มี flight บินเลยแล้วถ้าอย่างนั้นที่นางบอกว่ากำลังจะบินกลับไทยอะมันจะมีคนบินกลับมาไทยได้ยังไงทุกคนเข้าใจกิ๊กใช่ไหมหลอกกูแน่ๆแล้วแหละคือเลเวลที่เราคิดว่าเขาน่าจะหลอกเราอะพุ่งไปที่ประมาณ 60-70% แล้วแต่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อ 100% แล้วยังไงต่อรู้ปะนาง read เว้ยคือนางอ่านแต่นางไม่ตอบ กิ๊กก็เริ่มรู้สึกแบบไม่สบายใจหนักมากนะคะกิ๊กก็เลยไปเหมือนพิมพ์เล่าเหตุการณ์ตั้งเป็นโพสต์หนึ่งอะในกลุ่มแบรนด์เนมใน Facebook สักกลุ่มหนึ่งนะคะไม่ขอบอกชื่อกลุ่มแล้วกันหลังจากที่กิ๊กอะตั้งโพสต์นั้นอะคือกิ๊กแค่อยากจะสอบถามเฉยๆว่าร้านเนี้ยมันเป็นอะไรยังไงหรอทำไมถึงรอของช้าขนาดนี้มีใครเคยเจอเหมือนเราบ้างอะไรเงี้ยคือแค่อยากจะสอบถามความสบายใจเฉยๆยังไม่ได้ถามเลยว่าแบบเขาโกงหรือเปล่าอะผ่านไปแค่ครึ่งชั่วโมงเว้ยโพสต์นั้นอะ อันตรธานหายไปจากกลุ่ม Facebook ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามีอำนาจมืดหรือมือดีหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะทำให้โพสต์นั้นได้อันตรธานหายไปแต่ในขณะเดียวกันก็มีแบบพลเมืองดี 2-3 คนซึ่งกิ๊กอะก็ต้องขอบคุณเขามาณที่นี้ด้วยนะคะเขาอะทักมาหากิ๊กบอกกิ๊กว่าน้องอย่าซื้อร้านนี้นะคะร้านนี้เขาหมุนเงินฟังดีๆนะทุกคนร้านนี้เขาหมุนเงินหมุนเงินคืออะไรหมุนเงินก็คือการ ไปหลอกคนใหม่เอาเงินมาให้คนเก่าไปหลอกคนใหม่เอาเงินมาให้คนเก่าอยู่อย่างเงี้ยพอจะนึกภาพออกใช่ไหมมันก็เลยเหมือนกับกลายเป็นว่าอีคนเก่าที่มันผ่านมาได้เงินคืนหมดอีคนใหม่ก็รอไปเหอะรอไปเดือนนึง2เดือน3เดือนลากยาวแล้วทุกคนน่ะที่พิมพ์มาหากิ๊กอะเจออะไรแบบเนี้ยหมดเลยแล้วก็เขาอะไปแคปของคนอื่นมาด้วยนะที่แบบเคยมาโพสต์ถามว่ามีคนเจออะไรในลักษณะเนี้ยเหมือนกันนะคะสรุปแล้วก็คือนางหมุนเงินเว้ยทุกคนนางไม่ได้โกงจะว่านางโกงก็พูดได้ไม่เต็มปากเพราะสุดท้ายแล้วนางคืนเงินแต่ก็ไม่มีใครได้ของแต่ มันเอาเงินเราอะเป็นแสนๆอะทุกคนไปเก็บไว้ที่มันอะเป็นระยะเวลาหลายเดือนอะคือแบบยิ่งกว่าธนาคารอีกนะเว้ยคือมันได้เงินเป็นแสนไปฟรีๆอะไปใช้ฟรีๆตั้งหลายเดือนอะเข้าใจปะพอกิ๊กฟังงานแล้วกิ๊กก็แบบ ทีเนี้ยเหมือนเพิ่งจะตาสว่างว่าน่าจะโดนโกง 100% ละกิ๊กก็เลยพิมพ์ไปนะคะวันที่ 27 ตอนประมาณ 10 โมงถ้ากิ๊กไม่ได้เงินคืนภายใน 6 โมงเย็นกิ๊กจะไปแจ้งความนะคะอ๋อก่อนที่กิ๊กอะจะพิมพ์ประโยคนี้ไปอะกิ๊กอะให้เพื่อนทักไปถามว่าแบบกระเป๋าใบนั้นกระเป๋าใบนี้มีไหมนางตอบอย่างไวเลยนะว่ามีค่ะมีค่ะเอาไหมคะเอาไหมคะคือจะบีบให้เพื่อนกิ๊กเอากระเป๋าให้ได้เพื่อนกิ๊กก็เลยเหมือนแคปหน้าจอที่กิ๊กคุยกับนางแล้วนางรีแล้วนางไม่ตอบอะส่งไปหานางเว้ยแล้วก็แบบเหมือนขู่นางว่าให้มาตอบกิ๊กด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้กำลังอำนาจมืดช่วยกันหลายคนอยู่นะคะกว่าจะได้เงินมาเหมือนพอนางเห็นอย่างเงี้ยแล้วประกอบกับกิ๊กก็ทักไปพอดีว่าถ้ากิ๊กไม่ได้เงินคืนภายใน 6 โมงเย็นกิ๊กจะไปแจ้งความนะคะนางเลยพิมพ์มาว่าฝากบัญชีไว้ได้เลยค่ะ ใบนี้ขายให้คนอื่นได้เลยใช่ไหมคะ นั่นแหละทุกคนคือกิ๊กต้องขู่นางว่าแบบจะไปแจ้งความด้วยจะเอานางไปประจานด้วยว่านางหมุนเงินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนางถึงจะยอมคืนเงินแล้วหลังจากนางคืนเงินเสร็จปุ๊บนางยังมีการบอกด้วยนะว่าแบบทางร้านเราไม่มีความจำเป็นต้องหมุนเงินค่ะ
แล้วถ้ามึงไม่จำเป็นต้องหมุนเงินทำไมคนอื่นเขาโดนอะไรกันเยอะแยะขนาดเนี้ยทุกคนเข้าใจกิ๊กใช่ปะ
ข้อมูลทั้งหมดที่กิ๊กเอามาเล่าให้ทุกคนฟังอ่ะมีหลักฐานทั้งหมดนะแต่ว่าถามว่าจะไปบอกว่าร้านเนี้ยเขาโกง 100% หรือเปล่าก็จะบอกว่า 100% ก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะก็มีเพื่อนกิ๊กหลายๆคนที่เหมือนทักมาบอกกิ๊กบางส่วนว่าลองรอนางหน่อยเพราะว่าเขาได้ของอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นสมัยที่ซื้อมานานมากแล้วว่าไม่ใช่ตอนเนี้ยทุกคนเข้าใจปะกิ๊กรู้สึกว่าตอนนี้สถานะทางการเงินของร้านนางอ่ะน่าจะแย่มากๆแล้วเหมือนหมุนไปหมุนมาจนมันเริ่มน่าจะไม่ทันอ่ะคือการที่คุณจะหมุนเงินอย่างเงี้ยสักวันนึงคุณก็จะล้มมันเหมือนแบบแชร์ลูกโซ่หรืออะไรอย่างเงี้ยสักวันไหนตัวแม่มันก็จะต้องล้มเว้ยซึ่งตอนนี้สถานะเขาอะมันน่าจะอยู่ที่เลเวลประมาณเนี้ยกิ๊กถึงซวยเพราะฉะนั้นนะคะก็อยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังเป็นอุทาหรณ์เนาะว่าร้านที่มันแบบต่อให้น่าเชื่อใจมากๆจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้ทุกคนเพราะการที่เราจะตัดสินใจซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมสักใบหนึ่งอะเราก็ต้องเลือกร้านที่มันน่าเชื่อถือถูกปะ ซึ่งเหตุผลทุกอย่างที่กิ๊กกล่าวมาทั้งหมดอะประกอบกันแล้วว่าร้านเขาก็ดูน่าเชื่อถือทั้งหมดนะคะแต่ก็อาจจะเป็นแบบความซวยของกิ๊กเอง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อกระเป๋าหรืออะไรสักใบหนึ่งอะก็อยากให้ทุกคนอะดูดีๆเพราะว่าเงินเราอะกว่าจะหามาได้อะมันก็ไม่ใช่ง่ายใช่ป่ะทุกคนอยู่ๆจะให้คนอื่นเอาไปหมุนอะมันก็ไม่ใช่เรื่องอ๋อสามารถ DM มาถามชื่อร้านหลังไมค์ได้นะแต่กิ๊กจะไม่บอกไม่พิมพ์ไม่อะไรใน YouTube เด็ดขาดนะคะแต่แบบคุยกันหลังไมค์อย่างเงี้ยได้ทักมาถาม IG ส่วนตัวอย่างเงี้ยได้วันนี้ก็แค่นี้นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ช่อง Giggle Story ของกิ๊กให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ